Hello, this is Kru V again. It's at night. สวัสดีครับ ครูวีนะครับ วันนี้วันที่ 7 กุมภาพันธ์นะครับ วันศุกร์ ขณะนี้เวลา4ทุ่มเศษนะครับนะในการอัดคลิปนี้อยู่นะครับ ซึ่งคลิปนี้จะเป็นการมาแบ่งปันวิธีการนะครับในการฝึกฝนพัฒนาด้านภาษาอังกฤษนะครับนะซึ่งเสียงครูวีอาจจะติดๆขัดๆอาจจะฟังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเป็นหวัดมาหลายวันแล้วนะเป็นอาทิตย์เลยนะครับไอนะครับ ดังนั้นก็ต้องขออภัยที่เสียงไม่ค่อยชัดเจนสดใสนะครับ ครูวีจะมีการพูดภาษาอังกฤษไปด้วย แล้วก็พูดภาษาไทยไปด้วยนะครับ ถึงวิธีการในการพัฒนาทักษะในการเรียนภาษาอังกฤษของเรานั่นเองนะครับนะ เพราะว่าครูวีก็จะได้ฝึกนะครับในการใช้ภาษาอังกฤษไปด้วยนะครับนะโอเค Improving your English speaking skills takes practice, patience, and the right strategy. Here are some effective ways to improve your English speaking skills. การที่จะพัฒนาทักษะการพูดภาษาอังกฤษ นั้นจะต้องใช้วิธีการฝึกนะครับฝนอดทนนะครับ แล้วก็วิธีที่ถูกต้อง และวันนี้เนี่ยครูวีก็จะมาแนะนำทั้งหมด 7 ข้อด้วยกันนะครับ Let's get started. 1. Practice speaking daily. Speak English as much as possible, even if you are alone. For example, describing what you are doing. หนึ่งก็คือฝึกพูดนะครับทุกวันพูดภาษาอังกฤษให้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ แม้เราจะอยู่คนเดียวก็ต้องหัดพูดกับตัวเอง เคยไหมครับ อย่างเช่น เวลาเราอาบน้ำอยู่อะไรอย่างเงี้ยเราพูดซิว่าเรากำลังอาบน้ำภาษาอังกฤษจะพูดว่าอย่างไร ก็คือ I'm taking a shower, I'm taking a bath อะไรเงี้ยนะ shower ก็คืออาบน้ำจากฝักบัวนะก็คือถ้าเป็น bath ก็จะเป็นการตักอาบอะไรเงี้ยนะครับนะ Two, think in English. Try to think in English instead of translating from your native language. Start with simple thoughts and gradually increase complexity. คิดทุกอย่างนะครับให้เป็นภาษาอังกฤษ พยายามนะฮะคิดให้คำพูดของเราเป็นภาษาอังกฤษแทนการแปลนะครับ เป็นภาษาของเราเอง โดยเราสามารถเริ่มได้จากเรื่องง่ายๆก่อน แล้วก็เพิ่มความยากขึ้นไปนั่นเองนะครับ 3. Listen and copy. Listen to native speakers, movies, podcasts, interviews, or whatever you want to listen, okay? And mimic their pronunciation and intonation. Shadowing, repeat what a speaker says right after hearing it. ข้อ 3 เนี่ยก็คือการฟังแล้วก็ทำตามหรือ copy นะครับ โดยฟังจากเจ้าของภาษาพูด ไม่ว่าจะเป็นในหนังในพอดแคสต์ในการสัมภาษณ์หรืออะไรก็แล้วแต่ที่เราอยากจะฟังนะครับ เป็นภาษาอังกฤษ และลองพูดตามลองฟังเสียงดูซิว่าเจ้าของภาษานั้นมีเสียงสูงต่ำตรงไหนอย่างไรนะครับ 4. Expand your vocabulary. Learn new words daily and use them in sentences. Focus on phrases and expressions, not just individual words. ในข้อ 4 เนี่ยนะครับ คือให้เรียนรู้คำศัพท์ให้เยอะๆนะครับนะแน่นอนว่าการเรียนภาษาอังกฤษจำเป็นต้องรู้คำศัพท์ให้เยอะ และต้องออกเสียงให้ถูกต้องด้วยนะครับ โดยเฉพาะคำศัพท์ที่เป็นพวกสำนวนนะครับ พวกวลีต่างๆ ต้องใช้นะครับ ภาษาไทยเองเราก็มีการใช้สำนวนอยู่ทุกวี่ทุกวันแต่ในภาษาอังกฤษถ้าเราได้พวกนี้ด้วย ก็จะช่วยให้ภาษาของเรานั้นลื่นไหลขึ้นนะครับ นอกจากนั้นแล้วเนี่ยเราก็จะต้องฝึกนะการออกเสียงให้ถูกต้องนั่นเองนะครับ Number 5, improve pronunciation. Use pronunciation apps or online tools. Practice difficult sounds by listening and repeating words. ข้อ 5 เนี่ยคือการฝึกออกเสียง การรู้คำศัพท์เยอะเนี่ยก็ทำให้เรารู้เราแปลได้ แต่จะทำอย่างไรที่เราจะฟังเจ้าของภาษาออก หรือเราจะไปพูดได้ถูกต้องและเขาเข้าใจเรา นั่นก็คือการที่เราจะต้องรู้การออกเสียงสูงต่ำนั่นเอง ไม่เหมือนภาษาไทยที่เราพูดโทนเสียงเดียวกันนะครับ โดยที่เราสามารถหาได้จากในแอปนะฮะในภาษาอังกฤษมีหลาย ๆ แอปเลยนะเดี๋ยววันหลังจะยกตัวอย่างให้นะหรือถ้าใครที่ติดตาม Kru V นะครับ Kru V ก็จะสอนเรื่องการออกเสียง IPA นะครับหลักการออกเสียงภาษาอังกฤษที่ถูกต้องนั่นเองนะครับว่าต้องออกเสียงอย่างไร แล้วล่าสุดนี้เมื่อกี่วันที่ผ่านมานี้นะครับ Kru V ก็เพิ่งจะลงไปนะ10 ข้อ 10 กฎหลักนะครับในการออกเสียงหรือ stress เสียงนะครับในภาษาอังกฤษใครยังไม่ได้ดูไปดูนะครับนะก็จะช่วยให้ท่านได้รู้มากขึ้นนะครับ ส่วนเรื่องสัญลักษณ์นะครับเหลือเรื่องของอักษรนะครับที่เป็น IPA ยังสอนยังไม่ครบนะครับ อันนั้นจะมาลงให้อีกทีหนึ่งเนาะ Number 6, read out loud.
Read books, articles or news aloud to improve fluency and pronunciation. Focus on the rhythm and stress of sentences. การอ่านออกเสียงนะครับ อ่านออกให้มันออกมาดังๆ ให้เราได้ยินได้ฟังนะเวลาเราอ่านแล้วหูเราก็จะได้ฟังเราก็จะได้รู้ว่าเฮ้ยสำเนียงเราดีหรือไม่ดีอย่างไรนะครับดังนั้นการออกเสียงจะช่วยให้เราได้ฟังในสิ่งที่เราพูดด้วยนะเวลาอ่านหนังสือต้องอ่านออกเสียงนะฮะเช่นอาจจะเป็นหนังสือที่เราชอบบทความข่าวต่างๆนะครับนะ Kru V แนะนำว่าให้เริ่มจากเรื่องที่ง่ายๆก่อนนะครับ เวลาอ่านก็ต้องอ่านนะฮะให้ได้เอามีการเว้นวรรคจังหวะต่างๆนะครับ เน้นเสียงสูงต่ำให้ถูกต้องนะครับ ซึ่งใครอยากรู้ก็ไปดูคลิปล่าสุดนะครับ Kru V สอนไว้แล้ว 10 กฎ 10 ข้อนะฮะซึ่งอาจจะมีมากกว่านั้น แต่ว่าอันนั้นก็ถือว่าถ้าเราเข้าใจตรงนั้นก็สามารถที่จะอ่านภาษาอังกฤษนั้นได้ถูกต้องนะครับ And the last one, number seven, be confident and don't fear your mistakes. Making mistakes is a part of learning everything, okay? Keep speaking even if you are not perfect. Learn from your errors and move forward. ข้อที่ 7 เนี่ยสำคัญเหมือนกัน จงมั่นใจนะครับ แล้วก็อย่ากลัวความผิดพลาด จงจำไว้นะครับว่าความผิดพลาดเนี่ยก็คือส่วนหนึ่งของการเรียนรู้สิ่งต่างๆนั่นเอง ดังนั้นจงฝึกพูด อย่ากลัวว่าพูดแล้วผิดนะครับ ถ้าเรากลัวว่าพูดแล้วมันผิด คนอื่นจะว่าเราเราจะอายเขานะครับ เราจะไม่มีวันพูดได้ เราไม่ใช่เจ้าของภาษาครับ เราเรียนภาษาอังกฤษอาจจะเป็นภาษาที่ 2 ที่ 3 ของหลาย ๆ คนนะครับ แม้แต่ภาษาแรกของเราเราก็ยังใช้ผิดพลาดกันทุกวันนี้นะครับ แต่ถามว่าเราสื่อสารกันรู้เรื่องไหมรู้เรื่องนะครับ ดังนั้นอย่ากลัวและอย่ากังวลความผิดพลาดนะครับของเรา ถ้าเรากลัวไม่มีวันที่สามารถพูดภาษาอังกฤษได้โอเค ดังนั้นนี่คือ 7 ข้อนะครับที่ Kru V เอามาแนะนำสำหรับคลิปนี้นะใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้ Kru V ด้วยกันด้วยนะครับนะเพราะว่าสิ่งที่ Kru V ทำนั้นก็ตั้งใจทำให้พวกเราทุกคนนะที่เข้ามาฟังมาอ่านมาเขียนมาว่ามาเรียนรู้นะฮะนะสิ่งที่อยากได้นั่นก็คือกำลังใจจากการกดไลค์กดแชร์นั่นเองครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีนะครับ Until next time, bye.